ต้นอะไรเนี่ย
โอ้ถุงอาหารป่าเพิ่นไหมปลาป่าไหม
ลอยเลย
พุ่นไปทั้งพุ่นไปทั้งพุ่นโอ้ป่าอีหยังนี่
อ๋อ
ว้าป่าอีหยังน่ะหมอปลาคอ
อ๋อ
ปลาอะไรน่ะ
โอ้โห
โอ้มีนกพอหมุนนะโมเอาโยนให้มันดูแกะให้มันดูครับ แกะแกะแกะมาแกะขนมมาเอาขนมมาแกะ
ดูสิ
หึ
นกเต็มไปหมดเลย
นกเต็มไปหมดเลยมานี่เร็วมานั่งนี่นี่เร็ว
นกมาหาน้ำโบเหรอเนี่ย
นกมาหานะโม
ไม่อยากได้มัน
ว้ายปลาตาย ตัวใหญ่มาก
เออพูดอะ ปาโถปะโถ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 
อาโมเท โมเท
โถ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 
เอออาโมเทไปอาเทไปครับ
เทลงโอ้ย <laughs> ทำไมไม่เทใส่ฟังจังสิมันไม่ลงเลยเห็นไหมมาพอเทมาพอเทหมดปลาปลาดุก
น้ำเหม็นเลยเห็นไหมน้ำเหม็น
ปลา
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย มีแต่ปลาดุกใหญ่ๆ
มันตายแล้ว อันนี้มันตายแล้ว
ปลาเยอะ
ตัวใหญ่ครับ ดู
ส่วน
มันกินไม่
ไป
ไป
ย่างมาตรงนี้ย่างมาตรงนี้ อ่าลงไปถือดีๆนะอ่าถือมา ลงมาลงมาใกล้พ่อ
อาเท
อ้าว
อย่าลงลูกลงลง
มาเร็ว
มาจับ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 
มา อ่าลงมาเลยลงมาลงมา
มาจับดู
ลงมาไหมลงมาตามดิไม่กลัวเห็นไหมพ่อยืนเนี่ยมา
ไม่ ไม่อยากลงไป
อ่ามันจะเทได้เหรอเอาคุณพ่อเทนะสนะอืมเทไปเลยไปเล
มีงูด้วย
ย ไม่ใช่งูปลาไหล
ปลาไหล
ครับ
เอียนไงลูก
เรียนเหรอ
เอียน
กาบเอียน
คุณพ่อเรียกเอียน
โอ
จงเป็นสุขเป็นสุข้เถิด บอกเพิ่นเร็ว
อาหารปลายังไม่หมด
โยนใส่หัวนกพิราบเลยเหรอ
ครับ
เอาโยนใส่หัวนกพิราบเลย นี่ไงปูเราปล่อย นี่ไงนกพิราบเอาให้นกพิราบหน่อย
น้องพี่ยาไม่กิน
ไม่กินเหรอ เอางั้นให้ปลา มาตรงนี้ เร็วๆ มาทางนี้มาทางนี้
ดูสิตรงนี้มีหอยทากด้วย
โอ้โหปลาดุกปลาดุกยักษ์
โอเคครับ
ดูดู
อย่าเอาหมดนะหมดจะด้วย
อ่า
อาหมูเอาลงเลย
โอ้ยโยนให้มันลงน้ำสิอย่ามันค้างโคก แล้วมันค้างโคกสิโยนลงน้ำแหม
เอ๊ะไป
เอ็งไป
ไม่กินแล้วมันอิ่ม
เออ มันอิ่มแล้ว คนมาให้เยอะอยู่ ไป
ไปลูกมาเลย
สาธุ สาธุเอาพอแล้วเบิดแล้ว
มันอิ่มแล้วนะ
นี่มันยังไม่หมด
ยังไม่หมดอ่ะสาธุ
ยังไม่หมด หมดแล้ว
ไป
ไป
ไป ไป
มีนกพิราบเต็มไปหมดเลย
ไปยังขึ้นไปทางเก่าพี่ไปบายบายครับพี่น้องดู
บ๊ายบายครับพี่น้อง
หันมาหันมา
บ๊ายบายครับพี่น้อง
กลับบ้านแล้วเด้อครับ คลิปนี้ครับ